จะปีใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้แม่นเรื่อง5สอกันหรือยังคะ5สอมีอะไรบ้างนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยนะ วันนี้เราอยู่ในโลก ติ๊กต๊อก มาจะปีใหม่แล้วนะทุกคน หนึ่งเลยนะคะ แสงต้องพอค่ะ 2นะคะ เสียงต้องชัดค่ะ แสงสี 3นะคะ สีค่ะ สีจะต้องเป็นอะไรที่ สดใสนะคะ ใครเห็นแล้วก็อยากที่จะแวะดูก่อนนะคะ ว่าคลิปนี้คืออะไรนะคะ ไลฟ์นี้กำลังพูดถึงเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ แสงนะคะ สีเสียงนะคะ และข้อ4สำคัญมากๆเลยนะ ก็คือสบายใจค่ะ นอกจากแสงสีเสียงจะช่วยให้เราสบายตาที่จะพบเจอนะคะ เพราะว่าครั้งแรกเลยก็คือสายตาของเรานะคะ ที่จะกระทบเข้าไปที่มือถือนั่นเองนะ และข้อที่4สำคัญมากๆ คือสบายใจที่จะได้ฟังค่ะ คือเราไม่เกิดการบีบบังคับ ไม่ว่าที่จะเป็นเรื่องคลิปหรือว่าเรื่องของไลฟ์นะคะ สามารถให้ทุกคนนะคะ มีส่วนร่วมกับคลิปและก็ไลฟ์ของเราได้อย่างสบายใจนั่นเองนะคะ ไม่มีการบังคับเฮ้ยขอจอยหน่อยสิเม้นหน่อยนะคะเม้นหน่อยนะคะอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนและข้อที่5นะคะ อันนี้สำคัญสุดๆไปเลยก็คือ สัญญาณอินเทอร์เน็ตค่ะ วันนี้4สอของคุณนะคะ จะเด่นแค่ไหนก็ตาม ถ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณไม่โอเค เป็นยังไงคะ ตืดๆพังใช่ไหมจ๊ะ ฉะนั้นวันนี้นะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณนะคะ เรียกสัญญาณอะไรอยู่คะโค้ชปูมีสัญญาณเน็ตมานำเสนอวันนี้นะคะ โค้ชปูใช้อยู่นะคะ อินเทอร์เน็ต100นะคะ25เท่านั้นเองนะคะ ต่อเดือนนะ โดยที่เราสามารถเลือกแพ็กเกจนะ แพ็กเกจที่โค้ชปูเลือกก็คือ 1490 นะคะ ต่อปีเฉลี่ย 125 ต่อเดือนหรือ 3 บาทต่อวันเท่านั้นเองนะคะ วันนี้อย่าลืมเทคนิค5สอจำให้แม่นนะคะ แสงสีเสียง สบายใจก็อย่าลืมและสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกัน คือสัญญาณอินเทอร์เน็ตต้องพร้อมค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้า คลิปนี้อย่าลืมเช็ค5สอของตัวเองให้โดดเด่นและก็ให้ชัดเจนด้วยนะคะ Merry Christmas ค่ะ